พิกุลทอง เรื่องย่อ กล่าวถึงท้าวสัณณุราชและนางพิกุลจันทรา ครองราชสมบัติในเมืองสัณณุราช ทั้งสองพระองค์มีพระธิดาผู้สิริโฉมงดงามชื่อว่าพิกุลทอง พิกุลทองมีผมหอม มีดอกพิกุลร่วงจากปากทุกครั้งที่เจรจา อยู่มาวันหนึ่งพิกุลทองไปเล่นน้ำกับนางกำนัลที่ท่าน้ำ ขณะนั้นมีพญาแร้งซึ่งเป็นใหญ่ในเขานินทกาลาบินหาอาหารผ่านมา พบสุนัขเน่าลอยน้ำอยู่จึงโผลงจิกกิน พิกุลทองเห็นพญาแร้งจิกกินสุนัขเน่า ก็เกิดความคลื่นเหียนอาเจียนด่าทอพญาแร้งต่างๆนานา พญาแร้งเครียดแค้นคิดจองเวรจึงแปลงกายเป็นหนุ่มรูปงาม ท่องเที่ยวไปในเมือง ระหว่างทางพบกระท่อมสองตายายจึงทำท่าว่าเป็นกำพร้าพลัดบ้านเมืองมาขออาศัยอยู่ด้วย สองตายายไม่รู้เล่ห์กลของพญาแร้งก็อุปการะไว้ หวังจะฝากผีฝากไข้ยามชรา อยู่มาวันหนึ่งพญาแร้งออกอุบายเข้าป่าเพื่อเก็บผัก เมื่อไปกลางป่าก็เนรมิตเงินทองเต็มกระเช้าหาบกลับมาให้ตายายอ้างว่าพบสมบัติที่ฝังไว้กลางป่า ตั้งแต่นั้นมาสองตายายก็มีฐานะร่ำรวยขึ้น หลายวันต่อมาพญาแร้งอ้อนวอนให้ตายายไปสู่ขอพิกุลทอง ท้าวสัณณุราชโกรธที่ทั้งสองอาจเอื้อมจึงคิดจะลงโทษให้สาสม จึงสั่งให้ทำสะพานทองจากบ้านมาถึงพระราชวังในสามวัน ถ้าทำไม่ได้จะประหารชีวิตเสีย คืนนั้นพญาแร้งบินกลับไปเรียกบริวารให้แปลงกายเป็นมนุษย์มาช่วยสร้างสะพานทองไปจนถึงพระราชวัง ท้าวสัณณุราชเห็นดังนั้นก็เข้าใจว่าพญาแร้งเป็นผู้มีบุญบารมี จึงให้อภิเษกสมรสกับพิกุลทองอยู่ในเมืองสัณณุราช เวลาล่วงไปห้าปี พญาแร้งออกอุบายพาพิกุลทองลงสำเภาจะไปเยี่ยมบิดามารดาที่เมืองของตน เมื่อสำเภาแล่นมาถึงหาดแก้วพยัคคี พญาแร้งบินไปเรียกบริวารที่เขานินทกาลาให้มากินคนบนเรือ ขณะนั้นแม่ย่านางผู้รักษาเรือสำเภาได้เนรมิตแยกเสากระโดงเรือให้เป็นที่ซ่อนตัวพิกุลทอง และบอกว่านางจะได้พบคู่ครอง ซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือพากลับไปยังบ้านเมืองอย่างปลอดภัย พิกุลทองเขียนเรื่องราวของตนลงไปในผอบแล้วลอยน้ำไป กล่าวถึงพระพิชัยมงกุฎโอรสของท้าวสังสินชัยกับนางสุพรรณแห่งเมืองพระมงกุฎพบผอบผมหอมลอยน้ำมาจึงลาบิดามารดาออกตามหาเจ้าของ ขณะเดินทางนางยักษ์กาขาวเห็นเข้าก็มีใจพิศวาสรักใคร่จะได้เป็นสามี เนรมิตบ้านเมืองขึ้นที่ริมแม่น้ำ แปลงกายเป็นสาวงามหลอกให้พระพิชัยมงกุฎหลงเชื่อว่าคือพิกุลทอง หลายวันต่อมาพระพิชัยมงกุฎรู้ความจริงว่านางเป็นยักษ์กาขาวแปลงมา จึงเป่ามนต์สะกดไว้แล้วแล่นเรือสำเภาออกตามหาพิกุลทอง กระทั่งล่วงเข้าเขตของพญาแร้ง เห็นสำเภาจอดอยู่หลายลำ ภายในมีกองกระดูกเรียงรายตรงกับเนื้อความที่เขียนไว้ในผอบ จึงเที่ยวค้นหาจนพบกับพิกุลทอง และได้ต่อสู้กับพญาแร้งและฆ่าพญาแร้งตาย พาพิกุลทองไปยังเมืองมงกุฎ ส่วนนางยักษ์กาขาวเมื่อคลายจากมนต์สะกดก็ติดตาม หาพระพิชัยมงกุฎรอเวลาที่จะปลอมตัวเข้าไปในเมือง กาลเวลาผ่านไปเนิ่นนานหลายปีพิกุลทองมีโอรสกับพิชัยมงกุฎ ก็คือรักยม วันหนึ่งพิกุลทองและพระพิชัยมงกุฎพาเที่ยวชมดอกไม้ในป่า นางยักษ์กาขาวรู้ดังนั้นจึงเนรมิตดอกบัวใหญ่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ พิกุลทองหลงในดอกบัว จึงเอื้อมมือไปเด็ด นางยักษ์กาขาวฉุดพิกุลทองลงไปใต้น้ำ ตีด้วยกระบองแล้วสาปให้เป็นชะนี ส่วนตนเองก็แปลงกายเป็นพิกุลทอง เรียกให้พระพิชัยมงกุฎช่วยขึ้นจากน้ำ พระพิชัยมงกุฎโกรธที่เจ้ารักบอกว่าพิกุลทองไม่ใช่แม่ และแม่ที่แท้เป็นชะนี จึงขับไล่เจ้ารักเจ้ายมและทิ้งไว้ในป่า เจ้ารักเจ้ายมตามชะนีไปได้ แล้วก็อาศัยเก็บดอกพิกุลทองที่ร่วงจากปากนาง นำไปแลกข้าวปลาอาหาร ฝ่ายแม่ครัวออกจากวังไปจ่ายตลาด พบเจ้ารักเจ้ายมจึงนำความไปแจ้งแก่นางสุพรรณ นางสุพรรณที่เป็นยายให้พาเจ้ารักเจ้ายมเข้าไปในวังเพื่อสอบถามต้นสายปลายเหตุ และบอกพระพิชัยมงกุฎว่านางยักษ์กาขาวแปลงกายเป็นพิกุลทอง พระพิชัยมงกุฎให้เจ้ารักเจ้ายมพาไปซุ่มดูชะนีในป่า แล้วให้รักยมถามชะนีถึงวิธีแก้คำสาปของนางยักษ์กาขาว เมื่อรู้วิธีแก้คำสาปพระพิชัยมงกุฎสั่งเสนาเร่งทำจั่นดักชะนี โดยให้เจ้ารักเจ้ายมเป็นเหยื่อล่อชะนี ทำให้นางติดอยู่ในจั่น แล้วทำอุบายให้เสนาไปเชิญนางยักษ์กาขาวมาเที่ยวชมสวน เมื่อสบโอกาสก็ให้ทหารเข้าฟาดฟันจนตาย แล้วนำเลือดนางยักษ์กาขาวไปราดที่ร่างชะนี นางก็กลับคืนเป็นมนุษย์ดังเดิม หลายปีผ่านไปพิกุลทองและพระพิชัยมงกุฎพาเจ้ารักเจ้ายมออกเดินทางไปเยี่ยมท้าวสานุราช ระหว่างทางนางยักษ์กาสุวรรณน้องสาวของนางยักษ์กาขาวเห็นสำเภาแล่นผ่านมาจึงคิดจะแก้แค้นแทนพี่ ใช้กระบองตีสำเภาจนแตก พิกุลทองและพระพิชัยมงกุฎพลัดพรากจากกัน คืนวันหนึ่ง ท้าววิรุณจักรมีนิมิตฝัน โหรทำนายว่าจะได้หญิงสาวผู้หนึ่งมาไว้ในครอบครอง ทำให้ท้าววิรุณจักรใฝ่ฝันหลงรอคอยวันที่จะพบนาง ท้าววิรุณจักรก็คือยักษ์นะคะ วันหนึ่งทหารยักษ์ไปล่าสัตว์ในป่า เห็นพิกุลทองหลับอยู่ใต้ต้นไทรจึงจับไปถวาย ท้าววิรุณจักรแค้นที่พิกุลทองไม่ยอมร่วมอภิรมย์ก็ลงโทษให้นางไปทำงานในโรงครัว ฝ่ายพระพิชัยมงกุฎเมื่อขึ้นฝั่งพร้อมเจ้ารักเจ้ายมและออกเดินทางร่อนเร่ไปจนมาทบพบธงของพิกุลทองซึ่งทำเป็นเครื่องหมายไว้ และได้พบนางนกสาลิกาทำรังอยู่บนต้นไทร บอกข่าวว่าพิกุลทองเดินผ่านมาเจ็ดวันที่แล้ว พระพิชัยมงกุฎก็ติดตามทางที่นางนกสาลิกาบอก ระหว่างทางได้พบพระดาบสและทำนายว่าจะต้องสู้รบกับยักษ์จึงจะได้คู่ครอง พระดาบสมอบแหวนวิเศษให้พระพิชัยมงกุฎและบอกให้เดินทางไปตามทิศบูรพา ไม่นานทั้งสามก็เข้าเขตเมืองวิรุจักร กล่าวถึงนางอรุณวดีธิดาของท้าววิรุณจักร เที่ยวชมบุปผาในอุทยาน ขณะนั้นพระพิชัยมงกุฎและเจ้ารักเจ้ายมแอบซุ่มดูอยู่ ใช้แหวนวิเศษแปลงกายเป็นนกสาลิกาสามตัว พร่ำพ้อเจรจาเป็นที่ถูกใจนาง นางจึงคล้องจับนกทั้งสามไปเลี้ยงในวัง เมื่อไปอยู่ในวังพระพิชัยมงกุฎคืนร่างเป็นมนุษย์ ได้นางอรุณวดีเป็นชายากระทั่งเกิดสู้รบกับท้าววิรุณจักร ท้าววิรุณจักรพลั้งพลาดถูกศรสิ้นชีวิต พระพิชัยมงกุฎกับเจ้ารักเจ้ายมพำนักอยู่ในเมืองเวรุจักรและยังไม่คลายโศกเพราะความคิดถึงพิกุลทอง ฝ่ายพิกุลทองรู้ข่าวว่าท้าววิรุณจักรถูกมนุษย์สามคนฆ่าตายก็สังหรณ์ใจว่าจะเป็นสามีและลูก จึงทำอาหารคาวหวานและแอบใส่ดอกพิกุลทองลงไป ในที่สุดก็ได้พบกัน ต่างเศร้าโศกจนสิ้นสติ เมื่อทั้งสี่คนฟื้นสติแล้ว พระพิชัยมงกุฎให้นางอรุณวดีทำความรู้จักกับพิกุลทอง นางอรุณวดีโกรธแค้นพระพิชัยมงกุฎที่ยกย่องพิกุลทอง ก็ใส่ความพิกุลทองว่าเคยเป็นเมียพ่อ แต่ทำตัวไม่ดีขับไล่ไปไว้ในโรงครัว พิกุลทองพิสูจน์ด้วยการลุยไฟ ด้วยความดีของพิกุลทองเหล่าเทวดาต่างโปรยปรายดอกไม้ทิพย์ลงมาแทน ดับไฟในกองไฟทันที พระพิชัยมงกุฎทราบความจริงจึงลงโทษนางอรุณวดีที่ใส่ร้ายพิกุลทอง นางอรุณวดีเสียใจผูกคอตายแต่นางกำนัลช่วยไว้ได้ทัน มารดาของนางอรุณวดีเกลี้ยกล่อมให้นางยอมอ่อนน้อมต่อพิกุลทอง ส่วนพิกุลทองไม่ถือสาหาความกับเรื่องราวที่ผ่านมา และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมา จบค่ะ เรื่องราวที่ครูก้อยอ่านมาก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าจะการวาดของครูจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆที่สนใจในวรรณคดีไทยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูก้อยด้วยนะ ส่วนเนื้อหาเนี่ยครูก้อยไปหามาจากหนังสือจากในเน็ตนะคะ ก็เป็นเนื้อหาที่เป็นสากลเนาะ ในในเรื่องที่ทำเป็นละครอาจจะแตกต่างไปจากนี้นะคะ แต่เท่าที่อ่านมานี่ก็แอบเสียดายเนื้อเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าในท้ายของเรื่องเนี่ยทำให้พระเอกมีเมียใหม่อีกคนนึงน่ะ ก็เป็นการจบที่คาใจอยู่นะ ไม่ happy ending เท่าไหร่หรอก <laughs> ฟังเนื้อหาจนเพลินแล้วสนุกกันไหมคะ เสียดายอยู่เนาะที่พระเอกของเรามีเมียอีกคนนึงตอนท้ายๆเรื่องอะ แต่ว่านั่นก็คือเป็นเนื้อเรื่องนะคะ เราไม่สามารถแก้ไขได้เพราะเป็นวรรณคดีที่ถูกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาดูที่วิธีการวาดรูปกันบ้าง ครูก้อยร่างภาพ คลิปนี้เป็นคลิปรวมนะคะ คลิปรวมทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปนี้ก็คือ ย้อนดูให้รู้ทุกๆวิธีการเลยตั้งแต่การร่างโครงสร้างไว้นะคะ แล้วก็วาดวรรณคดีตัวละครในวรรณคดีทีละตัวทีละตัว เริ่มจากนางพิกุลทอง นางยักษ์กาขาว พระพิชัยมงกุฎ พญาแร้ง แล้วก็นางชะนีน้อยนะคะ เนื้อหาครูก้อยก็เล่าให้ดูในแต่ละคลิปแล้วแยกเป็นส่วนๆแบบละเอียดมาให้แล้ว แล้วก็ในคลิปนี้จะเป็นคลิปรวม ซึ่งจะมีการวาดให้ดูแบบเร็วๆด้วยนะคะ มาถึงขั้นตอนของนางชะนีน้อย ผลงานก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามให้ครูก้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชม แล้วครูก้อยจะทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์มาให้รับชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ